สวัสดีครับก็ <coughs> สวัสดีครับคนสวย
Hope you can handle me.
สวยชื่ออะไรอะครับ ตรงพี่ เอื้อ
กำลังไปครับ
ไอ้เหี้ย <laughs> แม่งได้
I hope you're better than the music over.
กล้องหนีได้ปะ
I'm gonna
ได้อยู่แหละ
okay?
อ่ะไม่ได้
Well, you never said the safe word. Yep.
ได้แล้วพี่ผมฆ่ามันไปหนึ่งตัว
มันอยู่ตรงระฆัง
Ooh, that's better. You ready for the show? I hope you're better than the Oh, is that too rough for you?
สเปียร์ม่วง
ใช่ครับ
เฮ้ยพี่เอาเกสซอสทองไปก็ได้ครับเดี๋ยวผมเล่นสเปียร์ม่วงเลย
มีแต่สเปิร์มอะ
เฮ้ย มันไม่ได้นะ มันไม่สมควรนะพี่ <laughs> มันไม่ถูกต้องนะ
นี่กล้องเก็บหมดเลยปะ
ใช่
โคตรโหด
โชคดีเฉยๆครับ
เฮ้ยมันไม่มีโชคพวกเรามันมีแต่ skill
skill ไม่มีมีแต่สเปิร์มครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่สมควรนะเว้ย ไม่ถูกต้องนะเว้ย แบบนี้มัน sexual harassment นะเว้ย
อืมมันเกิดใหม่แล้วพี่ เห็นปะตรงนั้น
He's out there
นี่เนี่ยอยู่
somewhere.
เอ้ามีตรงใกล้ด้วยพี่
ฮะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Oh, they're close.
อู้สวย
Is that too rough for you?
อีกตัวหนึ่งก็น่าจะอยู่แถวนี้นะ
So many shiny new toys.
เจดเกสซอสครับพี่
เออตอนที่กล้องมาบ้านพี่อะได้กลิ่นเจ้าหมีบ้างปะ
ไม่ได้กินนะ
อืมได้เข้าห้องน้ำปะ
ไม่ได้เข้า
ได้เข้าไปห้องข้างในปะ
เข้าไปแป๊บเดียว
แต่ก็ไม่ได้กลิ่นใช่ปะ
ไม่ได้กินไม่ได้กิน พี่รู้สึกว่าติดกลิ่นเจ้าหมีออก
ลูกค้ามาที่บ้านแล้วบอกว่าได้กลิ่นหมาแล้วเขาบอกว่างานเขาเนี่ย ไม่มีห้ามมีขนสัตว์นู่นนี่นั่นเลยนะ
อืม
เขาก็ดูเคร่งเรื่องงานมากคนเนี้ยก็เลยแบบแต่กูก็ไม่ได้เอาเจ้าหมีมานอนในห้องนั้นเลยให้นอนแต่ในออฟฟิศอะ ในออฟฟิศไม่ได้กลิ่นแต่ได้กลิ่นข้างใน
อืผมไม่ได้กินอ่ะ แล้วก็ไม่ได้ รู้สึกว่ามีขนหมาหรืออะไรพวกนี้เลย
อืม
เพราะถ้ามีขนหมาผมที่แพ้ขนหมาผมก็รู้แล้ว <laughs> ว่ามีหรือเปล่า
แต่มึงก็เลี้ยงหมานะ
ใช่ เอ้ยคน
Do I need to carry you?
Don't let me have all the fun.
That too.
เรียบร้อยครับ
เก่งมากกล้อง
พี่ พี่อันนี้โพซอสฟ้าแล้วก็มีโอเวอร์คัมเมอร์ด้วย
ได้ครับ นี่ไงนันชัก
Could someone use this?
คนละตากัน
<laughs>
That did the trick.
โอ้ย
That's better.
สำลักน้ำลาย
นึกว่าน้ำอย่างอื่น
อืม จะเป็นน้ำอะไรไปได้ โอ้เรามีเงินเยอะมากเลยไปสุ่มเจดกันดีกว่า
ได้
Shall we?
หรือถ้าพี่จะเปลี่ยนไอจากเกสซอสทองเป็นโพซอสทองก็ได้นะเอ้ยนี่ไงตรงนี้ก็ได้ ซื้อของตรงนี้ก็ได้ พี่ก็แค่ซื้อ crafting hammer มา พี่ก็สามารถเปลี่ยนได้ละ
Ah, so many shiny new toys.
ผมกำลังจะพูดเลยว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยน
อ้าว
ผมมี Earth Shatter
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ซื้อเจดให้
เฮ้ยคนพิมพ์
Do I need to beg? I'm gonna need. I want
Come on, team.
too.
I can kill them all myself.
Gaze upon my enemies.
โอ้ย
โอ้ยติด
You ready for the show? Penance.
เอ่อ หนีไปครับพี่ วันนั้นพี่ยิม มีเพื่อนผมคนหนึ่งอะ แบบ
You ready for a show?
ไปดูปิงปองโชว์ไว้พี่ที่ในกรุงเทพ
โอ้โห เพื่อนมึงเหรอเออแล้วไงต่ออะ
คือ อันนี้ก็ได้ยินมาอีกทีหนึ่งนะ คือผมก็ไม่ได้เคยไปหรืออะไร
อืม
แล้วคือเนี่ยเพื่อนคนนั้นเนี่ยก็ไปใช่ไหมค่าเข้าก็300ละ
อืม
แล้วทีเนี้ยพอเข้าไปอ่ะแม่งแบบ ร้านมันดูสกปรกอ่ะเห็นเขาบอกมานะ
อืม
แล้วมันก็ไม่น่าอยู่อ่ะแล้ว คือคนที่ทำโชว์อ่ะเขาก็แบบ เอา
เออ
แตงกวาพี่แหย่เข้าไปในนั้นอ่ะ
แตงกวานะ
เออ
แตงกวาเลยเหรอ
ใช่พี่แบบ แตงกวา แต่ก่อนหน้าแตงกวาเนี่ยมันมีแบบเอาจุดบุหรี่อะพี่ด้วยสิ่งนั้นของผู้หญิงอะ
แล้วสูดเข้าสูดออกเหมือนใช้ปากดูดบุหรี่เลยปะ
ใช่พี่
เชี่ย
ผมแบบ what the fuck
โอ้กูจะอ้วกไอ้เหี้ย ไม่กลัวติดเชื้ออะไรบ้างเลยเหรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยแต่อันนี้ผมก็อย่างที่บอกได้ยินมาอีกทีหนึ่งก็
อืม
เขาก็ไม่เคยไป แล้ว
Ah, so many shiny new toys.
แล้ว แล้วทีนี้เว้ยตอนที่มันใช้แตงกวา เพื่อนผมก็บอกว่าเนี่ย มันมีแบบแตงกวาแบบพ่นพ่นมาใส่แบบตัวเราอะเพราะ ตัวเพื่อนอะเพราะว่าเพื่อนแบบ นั่งนั่งอยู่หน้าสุดอะพี่
อืม
เออ แล้วคือเพื่อนก็ไปอีกกับเพื่อนอีกสองคนใช่ไหมซึ่งผมก็ไม่รู้จักหรอกว่าเป็นใคร
อืม
และทีเนี้ย หนึ่งในอีกสองคนที่เหลือก็เดินออกไปเลยเว้ยพี่แบบไม่ไหวอะเพราะ จากการโดนพ่นแตงกวาใส่อะพี่
ก็สมควรป่ะ เป็นใครก็กลัวโดนแตงกวา
เออ แล้วไอ้เพื่อนคนที่ไม่ยอมไปอะ ที่ไม่ใช่เพื่อนผมอะที่ไปด้วยกันอะ
เออ
ที่แรก มันก็พยายามเขี่ยแตงกวาแล้วมันก็เพิ่งมารู้ตัวว่าไอ้เหี้ยแตงกวาโดนตัวกูนี่หว่า
Things are getting spicy.
ไอ้เหี้ย
Don't let me have all the fun.
โคตรทุเรศเลยพี่
ไม่ไหวอะ
ไม่ไหวไม่ไหว
มีเพื่อนอย่างนี้ชวนไปเลิกคบนะ มีที่ดีๆให้เที่ยวตั้งเยอะแยะ
นั่นดิพี่
I hope this is good for you too. I hope this is good for you too. And I thought,
อย่างที่คนเขาบอกอะแบบ ทางดีๆมีไม่ไปอะชอบไปอยู่ที่อโคจรอะ ทำไมวะ แย่มากเลยนะอย่างเงี้ย
เที่ยวโคจรที่ดีกว่านี้ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันพี่แบบ
Ooh, that's better.
แต่ก็คือผมก็ต้องยอมใจไอ้เพื่อนอีกสองคนที่ไปกับเพื่อนผมนะที่ผมไม่รู้จักว่าแบบเอ้ย ก็ใจกล้าเหมือนกันนี่หว่า
อืม
อันนั้นก็ต้องยอมรับเลย
There we go.
อย่ามาชวนกูไปอะไรแบบนั้นนะ
โอ้พี่ตัวผมก็ ไม่ได้ชอบอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
อืมเผื่อเรามีเพื่อนบางคนที่ชอบแนวนั้นอยู่
ไม่น่ามีนะเพราะพวกเราก็ ถึงเที่ยวอโคจรก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นปะวะ เออ
หวังว่าจะไม่มีนะ
ไม่น่ามีนะ ถ้ามีผมก็รับไม่ค่อยได้
That did the trick.
ที่มีเพื่อนแบบนี้
เออ
เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะเพื่อนใน story ที่ผมเล่ามันก็ไปมาแล้วนี่หว่าโอ้โหรับไม่ได้ว่ะ
เผลอๆแอบไปคนเดียววะเนี่ย
ผม นั่นดิ เอ๊ะแต่ผมเอ๊ะเลิกคบดีกว่าคนแบบนี้
ไม่ไหว มีสิ่งดีๆให้ไปดูไม่ดู
ทีมตรงคนตรงผมมีคนเอ้ย
ต้องค้น
I hope this is good for you too. Oh, always use protection. Well, you never said your safe word. You ready for a show?
เจอป่ะพี่
น่าจะอยู่ในกระโจม
เจอละ
Patience, darling. I got
สวย
future. Ooh, that's better. That did the trick.
อีกตัวหนึ่งแม่งไปไหนวะเนี่ย
ผมฆ่าไปแล้วผมฆ่าไปแล้ว ศพอยู่นี่ เป็นพี่พี่ไปป่ะพี่อย่างนั้นอะ
ไม่ไปไม่คิดจะไปไม่มีวันไป
นะ เพราะผมก็รู้สึกว่าคนดีๆเขาไม่เที่ยวกันที่แบบนั้น มีคน
อยู่ตรงนี้เลย
I hope this is good for you too.
โอ้ยไม่โดน
I hope this is good for you too.
เอ้า
สวย
สวยครับ คน
Do I need to beg?
Come on, team. Don't make me kill 'em all myself.
เอาเลยพี่
I wish I could say you fought well.
สวยครับ
ตายซะ ฌาปนกิจให้ด้วย
มีคนมาอีก
I hope this is good for the ritual.
เอามัน
I could say you fought well.
สวย
ตายซะ มีอีกใช่ไหม
ไม่มีไม่มี <laughs>
สีฟ้านี่ทำอะไรนะ
มันจะคอยแบบ เรียกว่าเตือนเราถ้ามีศัตรูอยู่ใกล้ๆครับ ถ้าอยู่ในระยะ
แล้วใช้ยังไงอ่ะ
มันจะ trigger ของมันเองพิมพ์ แบบเราไม่ต้องใช้อะไรเลย
อืม
มันจะเด้งเรื่อยๆ เวลามันขึ้นเตือนว่าไอ้ no enemy in sight อ่ะ อันนี้คือ เจดมันทำงาน เจดจากอย่างมันทำงาน เนี่ยเห็นปะมันขึ้นละ
มีคน
ศัตรู
Get over here and help!
Do I need to beg?
Say you fought well.
ขยะ ขยะ
Say you fought well.
มาอีก เกาะทองซะด้วย
I'm gonna need a moment. Okay? I hope this is good.
Oh, always use protection.
เหมือนได้ยินเสียงตีกันอยู่แถวเนี้ย
ข้างล่าง ปะ
เนี่ย
ใช่จริง ด้วย
The enemy is getting close.
รอมันขึ้นมาก็ได้พี่
You ready for a show?
วงบีบ พี่มาเอาเกาะทองดิข้างบนตรงเนี้ยมันมี airdrop
ครับ
Who's with me?
มีคนไปเอาแล้ว
Well, you never said your safe word.
<laughs>
สุดยอด
There we go.
เหล็กตัวเดียว
อู้เฟรมบิงเกอร์ทอง
I hope this is good for you too. This never gets old.
<laughs>
<laughs> โดนยิงทิ้ง
พวกเราแม่งสุดยอด
ไม่ธรรมดา โอ้ ตีอันดับสองนี่เล่นดีเหมือนกันนะเนี่ย ไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย